สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจทำแบรนด์น้ำมันสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ น้ำมันในการบำรุงเสริมเข้าไปในอาหารนะคะ วันนี้ทางบริษัท TheLord Group ขอนำเสนอน้ำมัน สาม ตัวที่เรามีนะคะ หนึ่ง ก็คือเป็น Tuna Oil นะคะ Salmon Oil แล้วก็ Krill Oil นะคะ ในส่วนของ Tuna Oil นั้นนะคะ จะมีคุณสมบัติที่เป็นเทรนด์หลักๆของปีนี้เลยก็คือในกลุ่มของ ดี เอช เอ นะคะ ซึ่งสูงกว่าตัว Krill Oil แล้วก็ตัว Salmon Oil นะคะ น้ำมันแซลมอนนะคะ เป็นน้ำมันที่หาได้ง่ายในท้องตลาดนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติต่ำที่สุดในน้ำมัน สาม ตัวนี้นะคะ กินไปแล้วประสิทธิภาพที่ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือไม่น่าเป็นที่พึงพอใจนะคะ เพราะว่ามี ดี เอช เอ ที่ต่ำ แล้วก็มีโอเมก้าที่ต่ำด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปลาแซลมอนในปัจจุบันเป็นปลาแซลมอนเลี้ยงทั้งหมดนะคะ ถ้าใครจะทำตลาดในปีนี้นะคะ แนะนำเป็นตัว Tuna Oil เลย ซึ่งบริษัท TheLord Group ของเรานะคะ ก็มีรองรับน้ำมันตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สินค้าที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว เช่น Salmon Oil ของเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากได้คำปรึกษาแล้วก็ลงลึกถึง detail รายละเอียดน้ำมันแต่ละตัวนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox นะคะ หรือว่าทักมาสอบถามเราได้นะคะ ที่รายละเอียดตามด้านล่างนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจสร้างแบรนด์สำหรับสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองนะคะ The Lord ยินดีให้คำแนะนำและก็ปรึกษาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ